สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ เฉลยข้อสอบคัดเลือกผู้แทนศูนย์ ค่ายโอลิมปิกวิชาการ สอวน ศูนย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สอบเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2568 คำถามข้อที่ 2 กำหนดให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีความยาวด้านดังรูป มุม BAC มีขนาดเป็น2เท่าของมุม ABC จงหาค่า x ในคลิปนี้นะแนะนำในแง่ของการเรียนการสอนนะจึงแสดงวิธีทำให้ดู 3 วิธีนะก็ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะขณะที่เราสอนเรื่องกฎของไซน์เราก็นำกฎของไซน์มาช่วยในการทำโจทย์ ไซน์ A หารด้วย x บวก2เท่ากับไซน์ B หารด้วย x เท่ากับไซน์ C หารด้วย x บวก1กฎของไซน์สนใจข้อพิสูจน์ไปดูคลิปหมายเลข 571 A 2เซตา B คือเซตามุมภายในรูปสามเหลี่ยม 180 องศา นั้น C ก็คือ 180 ลบ3เซตาไซน์2เซตาคือ2ไซน์คูณคอสไซน์180 ลบ3เซตาคือไซน์3เซตาถ้าเอกลักษณ์ตรีโกณอีกครั้งหนึ่งเนี่ย3ไซน์เซตาลบ4ไซน์กำลัง3เซตาไซน์เซตาไม่เป็น0หารตลอด ใช้เอกลักษณ์ตรีโกณอีกครั้งหนึ่งไซน์กำลัง2คือ1ลบคอสกำลัง2จากคู่นี้เนี่ย cos มีค่าเท่ากับ x บวก2หารที่ 2x จากคู่นี้แทนค่า cos ได้สมการในเทอมของ x นะจากตัวนี้นะจัดรูปแล้วแก้สมการได้ x มีค่าเป็น 4 วิธีที่1นะใช้กฎของไซน์วิธีที่2นะขณะที่การเรียนการสอนอยู่ในเรื่องกฎของโคไซน์เราก็นำตัวอย่างนี้นะไปใช้เป็นตัวอย่างประกอบการเรียนการสอนได้นะแล้วก็บอกว่าข้อนี้เคยออกข้อสอบระดับสอวน.มาแล้วนะ cos เซตานะด้านนี้กำลังสองบวกด้านนี้กำลังสองลบทิ้งด้านนี้กำลังสองหารด้วย2คูณ ด้านนี้กับด้านนี้ จัดรูปแล้วได้เป็น1ส่วน2 x บวก5ส่วน x บวก2 cos ของ2เซตา ด้านนี้กำลังสองบวกด้านนี้กำลังสองลบทิ้งด้วยด้านนี้กำลังสองหารด้วย2คูณด้านนี้กับด้านนี้ จัดรูปและได้เป็น1ส่วน2 x ลบ3ส่วน x ใช้เอกลักษณ์ตรีโกณ cos 2เซตาคือ2 cos กำลัง2ลบ1ลงมาแทนค่าแล้วนะ จัดรูปพิชคณิตเนี่ยตัวหารไม่เป็น0แยก factor ตัวบน นะตัวบนก็แยก factor ได้เป็น x ลบ4 2x บวก1 x บวก3 x มากกว่า0เพราะฉะนั้น x ต้องเป็น4เท่านั้น ได้คำตอบเท่ากัน นะงั้นใช้ตรีโกณมิติก็ประยุกต์กฎของไซน์กฎของโคไซน์ ต่อไปวิธีที่3ใช้เลขาคณิตโบราณ9ทีละ9 9ที่1ลากเส้นตรง B A D ยาว x นี่ x นี่ x สามเหลี่ยมหน้าจั่วละ นะ มุมนี้2เซตามุมตรงข้ามรวมกัน2เซตาแต่มันเท่ากันก็คนละ x พอมุมตัวนี้เซตามุมนี้ก็เซตาด้วยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วอีกแล้ว ด้านนี้ x บวก2ด้านนี้ก็ x บวก2สามเหลี่ยม สีเหลืองเซตาเซตา สามเหลี่ยมสีเขียวนี่เซตาเซตาสามเหลี่ยมคล้ายละ CD ส่วน AD CD ส่วน AD x บวก2ส่วน x นะเท่ากับ BD ส่วน CD BD นะ 2x บวก1 CD x บวก2นะ คูณไขว้กระจายสูตรแยก factor ได้ x เท่ากับ4เหมือนกัน นะเพราะข้อนี้ก็มีวิธีทำอย่างน้อย3วิธี พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ